สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาชวนกันเข้าครัวทำอาหารเหนือโบราณที่อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ เมนูนี้เรียกว่าแกงเนื้อหรือที่ชาวเหนือเรียกว่าจิ้นฮุ่ม ขั้นแรกนะคะ เราจะมาเตรียมเนื้อกันก่อน วันนี้เราใช้เนื้อน่องลายค่ะ จุดเด่นของเนื้อส่วนนี้คือมีเส้นเอ็นและไขมันแทรกอยู่เป็นลายทำให้เวลาต้มแล้วได้สัมผัสที่ทั้งกรุบและนุ่มไปในตัว ไม่เหมือนเนื้อส่วนอื่นเลยค่ะ ก่อนนำมาต้ม เราจะย่างเนื้อบนเตาถ่านกันก่อนค่ะ ย่างไฟอ่อนๆจนเนื้อตึงหอมกลิ่นควันไฟ แต่ไม่ต้องให้สุกจนเกินไปนะคะ แค่พอให้ด้านนอกเกรียมๆหอมๆก็พอค่ะ ตอนย่างนี่เริ่มมืดพอดี บรรยากาศย่างไปย่างมามืดลงเรื่อยๆ ก็ได้ฟีลวังเวงไปอีกแบบค่ะ พอเนื้อย่างได้ที่แล้ว เราจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เราค่อยมาทำต่อกันค่ะ วันนี้เรามาลุยกันต่อค่ะ ตั้งหม้อ ใส่ตะไคร้หั่นท่อนใบมะกรูด ข่าซอยลงไป แล้วก็ใส่เนื้อย่างของเราลงไปต้ม ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ สี่ ชั่วโมง ด้วยไฟอ่อนๆ ให้เนื้อค่อยๆเปื่อยนุ่มนะคะ จากนั้นพักให้เย็นแล้วนำเนื้อออกมาหั่นเป็นท่อนชิ้นใหญ่หน่อย เวลานำไปแกงเนื้อจะไม่เละเกินไปค่ะ ขั้นตอนสำคัญคือโขลกพริกแกงค่ะ เราจะใช้เม็ดผักชี พริกไทยเม็ด รากผักชีซอย ตะไคร้ซอย ข่าซอย กระเทียม ขมิ้น พริกแห้ง กะปิ และหอมแดง นำทุกอย่างมาตำให้ละเอียดจนเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปคั่วกับน้ำมันเล็กน้อย ให้พริกแกงหอมฟุ้งไปทั้งครัวเลย จากนั้นเติมน้ำลงไปนิดหน่อย คั่วต่ออีกหน่อยเพื่อดึงกลิ่นหอมออกมาเต็มๆ ถึงขั้นตอนนี้เราจะใส่เนื้อตุ๋นลงไปคั่วกับพริกแกงค่ะ เติมข่าซอยและตะไคร้ท่อนลงไปอีกหน่อย คั่วต่อจนพริกแกงเคลือบเนื้อสวยงาม หอมไปทั้งหม้อเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำให้ท่วมเนื้อ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อย เพิ่มรสชาติแบบต้นตำรับเหนือแท้ๆค่ะ จากนั้นปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือดช้าๆสักครู่เพื่อให้พริกแกงซึมเข้าเนื้อค่ะ เปิดฝาออกมา กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เติมรสชาติด้วย ผงนัวหรือน้ำปลาก็ได้ตามชอบนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดฉีกกับผักชีใบเลื่อยซอย ลงไปเพิ่มความหอมสดใหม่อีกนิดนึง ปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่เลยค่ะ แกงเนื้อหรือจิ้นฮุ่มแบบเหนือแท้ๆ เนื้อตุ๋นจนเปื่อยนุ่มได้กลิ่นหอมของเครื่องแกงสมุนไพรและน้ำแกงเข้มข้น รสกลมกล่อมมากๆ ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือขนมจีนก็เข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่ชอบอาหารพื้นบ้านแบบหอมเครื่องแกง จัดจ้านกำลังดี ต้องลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากแต่ใช้เวลาเคี่ยวนิดหน่อย รับรองว่าอร่อยคุ้มแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ